เคโนสวัสดีค่ะกำลังมองหาบ้านและที่ดินกันอยู่ใช่ไหมคะ แปลงนี้นะคะเป็นบ้านพร้อมที่ดินอยู่ที่ตำบลน้ำพุจังหวัดราชบุรีค่ะ บ้านเจ้าของขายเองค่ะ พร้อมที่ดินขนาด หนึ่งร้อยหก ตารางวาค่ะทุกท่าน บ้านเดี่ยวชั้นเดียวพร้อมอยู่นะคะ อยู่ในชุมชนค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เหงาแต่ไม่พลุกพล่านไม่แออัดด้วยนะคะ ตัวบ้านโครงสร้างดีค่ะ ใช้วัสดุอย่างดีทั้งหลังเลยค่ะ สามารถที่จะเข้าอยู่ได้เลยด้วยนะคะ สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว และมีห้องโถงบรรยากาศน่าอยู่มากๆ และที่สำคัญเจ้าของขายเองค่ะ ในราคา หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวนะคะ ชั้นเดียวค่ะ มีระเบียงนั่งเล่นหน้าบ้านด้วยค่ะ มีพื้นที่ว่างข้างบ้านซ้ายขวา เราสามารถที่จะต่อเติมสิ่งปลูกสร้างหรือว่าทำเป็นสวนนะคะ ลงต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับอะไรแบบนี้นะคะ เพื่อเพิ่มความบนร่มรื่นบนพื้นที่ของเราได้เลยนะคะ ล้อมรั้วแล้วค่ะ มีทางเข้าออกสะดวกสบาย มีประตูเปิดปิดบ้านนะคะ แต่ลักษณะรั้วก็ตามในรูปเลยนะคะทุกท่าน สนใจติดต่อสอบถามและนัดชมนะคะ ติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ เน้นโทรติดต่อกันโดยตรงนะคะ เพราะเจเคโนะไม่ใช่ผู้ขาย สวัสดีค่ะ